ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นคนสมัยนี้ชอบทำอะไรที่มันไวๆด่วนๆ ฉะนั้นเวลากู้เงินก็เหมือนกัน คุณก็อยากจะได้รับเงินไวๆ ฉะนั้นคนที่ชอบการกู้แบบว่าไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ไม่เช็คบูโร ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใด ๆ เนี่ย รู้ไหมว่าสมัยนี้ต้องการหากันมากๆ แต่จะขอพูดให้เข้าใจเลยนะ เวลาคุณจะไปขอกู้เงิน ไม่ว่าจะเป็นวงเงินมันจะน้อยขนาดไหนเนี่ย คุณให้คิดไว้ก่อนว่ายังดีกว่าที่คุณไปกู้แล้วมันไม่ได้เงินถูกไหม นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เอาแบบว่าเวลาไปกู้เงินปุ๊บ คุณรู้เรื่องในวันเดียวเลยเนี่ย มันก็ยังพอมีทาง ใครที่หาคนค้ำไม่ได้ ใครที่ไม่มีหลักทรัพย์ เดี๋ยวคุณดูอันนี้ แต่ว่าเขาจะให้คุณได้ไม่มากเท่าไหร่นะ คุณจะได้เงินง่าย ๆ แต่ว่าคุณจะต้องรู้จักที่จะบริหารเงินด้วยนะ คือใช้ตามลำดับความจำเป็นสูงสุดเลยนะ งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สินเชื่อจะบอกว่าเป็นสินเชื่อเงินสดนี่แหละ แล้วก็จะบอกว่ายังเปิดให้บริการอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะ คุณฟังก่อน ถ้าคุณจะกู้ที่นี่คุณต้องเช็คก่อนเลยว่า พื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยเขาให้บริการอยู่หรือไม่ คือจะบอกว่าถ้าคุณไปสาขาก็จะดี มันค่อนข้างจะชัดเจน คุณได้เจอเจ้าหน้าที่เนี่ย คุณก็จะได้รู้ว่าคุณต้องใช้อะไรบ้าง ย้ำไว้ก่อนเลยนะว่าสินเชื่อประเภทนี้ คุณไปหาเขาที่สาขาเท่านั้น และตัวนี้ก็เป็นสินเชื่อของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ เป็นสินเชื่อเหมือนกับเมืองไทยแคปิตอลเลย ฉะนั้นคนหนึ่งเขาจะให้กู้ได้ไม่เกินคนละ 5,000 บาทแค่นั้นนะ ก่อนที่จะไปกู้คุณต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกคุณเตรียมเช็คอายุของคุณก่อน อายุ 20 ถึง 65 ปี เตรียมบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และก็ใบแจ้งค่าไฟฟ้า 2 เดือนล่าสุด หรือจะเป็นใบเสร็จรับเงินค่าไฟฟ้าก็ได้นะ ที่คุณจ่ายไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเดือนละ 300 บาท แบบไม่มีค้างชำระด้วยนะ คุณหอบไปด้วยจัดไปให้แน่นเลยนะ แม้ว่าวงเงินที่ให้จะไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่เชื่อไหมว่าเขาก็จัดระยะเวลาในการส่งคืนให้คุณเนี่ยยาวนานถึง 1 ปีเต็ม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้เงินไปแล้ว และคุณส่งไปสักระยะหนึ่ง 3 เดือน 6 เดือน หรือแม้แต่ 9 เดือนก็ตามแต่ คุณก็สามารถจะไปรีวงเงินเก่าเนี่ยมาใช้ได้อีก คือคุณก็จะได้วงเงินเพิ่มเข้ามาใช้ใหม่ถูกไหม จริง ๆ แล้วไม่อยากให้คุณทำอย่างนั้น คืออยากให้คุณสร้างเครดิตกับตัวเองก็คือ คุณจ่ายสินเชื่อเดิมให้ครบ จ่ายหมดแล้วคุณก็กู้ใหม่ การกู้ครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะได้วงเงินที่เยอะกว่าเดิม และทำให้เครดิตคุณดูดีขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นคุณชำระตรงชำระดี ใครที่ไหนเขาก็อยากให้คุณกู้ต่ออย่างแน่นอน เขาก็หยวนหยวนๆให้คนที่มากู้เนี่ยอายุไม่เกิน 65 ปี แต่ถ้าคุณอายุ 65 ปีเป๊ะๆ คุณอาจจะขอกู้ยากสักหน่อย ส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะไม่อนุมัติให้หรอกนะ และบิลที่คุณเอามาใช้ควรจะเป็นของเจ้าบ้านเท่านั้น หรือชื่อคุณเองกับชื่อผู้กู้ หรือชื่อบิลเนี่ยตรงกันจะใช้ชื่ออื่นก็ไม่ได้ด้วยนะ แล้วสาขาที่คุณจะไปขอเนี่ยนะ ก็เน้นเลยนะว่าต้องเป็นสาขาที่เขารองรับให้บริการ ซึ่งคุณจะต้องสอบถามก่อน ก่อนไปให้คุณเช็คก่อนเลยนะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขามีอยู่ไม่มากมายนัก 6 จังหวัดหลักๆ ก็จะเป็นกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และก็เลย ตอนนี้ก็มีสาขาบางส่วนเพิ่มมาแล้วก็อย่างสระแก้ว สุราษฎร์ธานี ชุมพร และก็จันทบุรี ฉะนั้นให้คุณตรวจสอบก่อนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ